เป็นการฆ่าสัตว์โดยทางอ้อมแล้วเนี่ยยังนำเอาโรคติดต่อที่อยู่ในตัวสัตว์ป่าแต่ละชนิดเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขาทำให้ครอบครัวของเขาหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะติดต่อโรคนั้นได้
สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปพบกับสาระดีๆของรายการเรานะครับ เอามือมานี่ก่อนครับ ไปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์กันด้วยนะครับ เนื่องในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปีครับ เป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ วันนี้รายการ zootuber เราได้รับเกียรติจากผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการอุทิศตนเพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่า นายสัตวแพทย์อลงกรณ์ มหรรณพ จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ คุณหมอครับ คุณหมอคิดว่าปัญหาสัตว์ป่าในปัจจุบันเกิดจากอะไรครับ
เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์อันดับแรกเลยที่เป็นปัญหามาในอดีตนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็คือการเอาสัตว์ป่าจากธรรมชาติเนี่ยลักลอบจับนะครับเอามาขายให้ประชาชนเรายังมีประชาชนบางส่วนเนี่ยยังนิยมเลี้ยงสัตว์ป่าโดยที่ไม่รู้ว่าการเอาสัตว์ป่าจากธรรมชาตินี่มาเลี้ยงเนี่ยนอกจากเป็นการเป็นการฆ่าสัตว์โดยทางอ้อมแล้วเนี่ยยังนำเอาโรคติดต่อที่อยู่ในตัวสัตว์ป่าแต่ละชนิดเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขาทำให้ครอบครัวของเขาหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะติดต่อโรคนั้นได้นะครับเมื่อสัตว์ป่าถูกลักลอบเอาเข้ามาเนี่ยก็ทำให้จำนวนสัตว์ป่าหรือจำนวนชนิดของสัตว์ป่านี้ลดลงลดลงอีกประการหนึ่งที่สำคัญคือไปทำลายที่อยู่ของเขาก็คือป่าเป็นการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านของสัตว์ป่าโดยโดยตรงเลยทำให้สัตว์ป่าเนี่ยต้องล้มตายหนีหัวซุกหัวซุนนะครับก็จะทำให้จำนวนพวกสัตว์ป่าแต่ละชนิดเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งเรามีพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยฉบับแรกนะครับสมัยนั้นเรามีสัตว์ป่าสงวนเนี่ยประมาณ เก้า ชนิดพอเรามามาเปลี่ยนเป็นพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองห้าสามห้า เรามีสัตว์ป่าสงวนเนี่ยเพิ่มเป็น สิบห้า ชนิดแล้วก็จนปัจจุบันปรับปรุงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ยังมีประมาณ สิบห้า หรือว่า สิบเจ็ด ชนิดซึ่งดูแนวโน้มเนี่ยจะมีสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าสัตว์ที่โดนรังแกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ
แล้วความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ป่าจะมีแนวทางแก้ไขได้อย่างไรครับ
แนวทางแก้ไขปัญหาอันนี้ที่ง่ายๆก็คือต้องบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าเกี่ยวกับป่าไม้เนี่ยให้เข้มงวดเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องดำเนินการตามกฎหมายที่ระบุไว้ให้ตรงไปตรงมาจะต้องกำหนดแนวเขตเนี่ยให้ชัดเจนแล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ว่าบริเวณนี้เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าแล้วก็ดูซิว่าประโยชน์ระหว่างราษฎรกับสัตว์ป่าเนี่ยอยู่กึ่งกลางนี้อยู่ตรงไหนก็ต้องให้ยอมรับว่า ราษฎรสามารถที่ยอมรับสัตว์ป่าว่าเป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่าของเขาเขาจะได้เอามาทำประโยชน์ได้นะครับ
แล้วเรื่องขยะพลาสติกกับสัตว์ป่า คิดว่าในปัจจุบันคนไทยตระหนักถึงเรื่องนี้มากน้อยอย่างไรครับ
ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอันนี้นะครับเมื่อเทียบกับเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยดีขึ้นมากแต่ว่าก็ยังมีคนที่ทำผิดนะครับคือเอาอาหารไปกินเอาขนมไปกินแล้วก็ทิ้งพลาสติกหรือว่าสิ่งที่ไม่ใช่อาหารเนี่ยอยู่ในป่าแต่ว่าเป็นบางแห่งแล้วเดี๋ยวนี้นะครับซึ่งขยะพวกนี้แล้วก็พลาสติกพวกนี้สัตว์ป่าจะกินเข้าไปเนี่ยโดยที่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นของที่มีพิษแล้วก็เมื่อกินเข้าไปแล้วมันจะเติบทำให้เกิดพิษในร่างกายเช่นไปอุดตันทางเดินอาหารและผลที่สุดก็มีอาการผอมเห็นซี่โครงเห็นกระดูกสันหลังแล้วก็อยู่ไม่นานก็ตายอันนี้เป็นลักษณะที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
คุณหมอคิดว่าสัตว์ป่าชนิดใดที่อยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วง แต่ยังไม่ได้รับการใส่ใจมากนะครับ
คือสัตว์ป่าสงวนทั้งทั้งสิบห้าชนิดหรือว่าสิบหกชนิดเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือพยูนพวกนกกระเรียนนกกระเรียนไทยนะครับละองละมั่งพันธุ์ไทยนะครับเลียงผาแมวลายหินอ่อนนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่เรียกว่าสามารถที่จะนับตัวได้เลยคือน้อยมากๆเพราะฉะนั้นจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ให้ให้ประชาชนรู้ว่าพวกนี้เป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากพบเห็นที่ใดเนี่ยควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าที่กรมอุทยานนะครับที่สวนสัตว์เพื่อที่จะหาทางเนี่ยอนุรักษ์ไว้หรือว่าหาทางที่จะเพิ่มจำนวนหรือว่าแพร่พันธุ์ให้ได้จะได้ไม่สูญพันธุ์ไปในอนาคตนะครับ
เราจะมีวิธีการปลูกฝังเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้หันมารักสัตว์ป่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อย่างไรบ้างครับ
ที่คิดไว้ก็คือว่าควรจะบรรจุหลักสูตรเกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับในระดับต้นๆที่เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายๆอยู่ในตั้งแต่ชั้นประถมแล้วก็มัธยมแล้วก็จนถึงอุดมศึกษาเลยนะครับและกรณีที่ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เนี่ยการมีลูกเสือนะครับเช่นลูกเสือสวัสดิภาพสัตว์ป่าหรือว่าลูกเสือที่ดูแลเรื่องการป้องกันการทารุณสัตว์เนี่ยควรจะเน้นให้ลูกเสือนะครับซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่สามารถที่จะรับความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าเนี่ยได้ง่ายแล้วก็จดจำไปได้จนเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตเนี่ยนะครับให้เยอะๆนะครับแล้วก็ให้เขาลงไปปฏิบัติในพื้นที่จริงนะครับเช่นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่อุทยานดูแลเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ให้ความรู้กับเขาที่ถูกต้องเขาจะได้จำไปไปจนเขาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะครับ
นักท่องเที่ยวเริ่มกลับไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติแล้ว คุณหมออยากจะฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าบ้างครับ
คือปัญหาโควิดเนี่ยนะครับ นอกจากจะทำอันตรายกับมนุษย์ถึงชีวิตแล้วนะครับส่วนดีมันก็มีก็คือว่าไม่มีคนไปเที่ยวป่าเมื่อไม่มีคนไปเที่ยวป่าสัตว์ป่าเนี่ยถือว่ามนุษย์เนี่ยเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของเขาเมื่อไม่มีศัตรูเนี่ยเขาก็ออกมาใช้ชีวิตตามธรรมชาติต้นไม้นะครับไม่โดนคนรบกวนรังแกนะครับเติบโตหรือว่าขยายพันธุ์ได้ตามธรรมชาติทำให้ป่าเนี่ยรกทึบเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าได้อย่างดีสัตว์ก็สามารถที่จะออกมาบนพื้นถนนให้เราเห็นแล้วก็เขามีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากเพราะว่าไม่มีศัตรูที่เขากลัวเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวอันนี้ก็ต้องเป็นตัวอย่างว่าเราควรจะจัดการป่าเนี่ยในแนวทางยังไงที่ไม่ให้คนเนี่ยไปรังแกสัตว์ป่าควรจะต้องการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับว่าช่วงโควิดนะครับตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม หกสี่เนี่ยสัตว์ป่าออกมาเยอะเพราะเหตุนี้เหตุนี้นะครับฉะนั้นการที่จะทรงคุณค่าอันนี้ไว้คือไม่ให้สัตว์ป่าได้รับความกระทบจากการท่องเที่ยวของมนุษย์ในอนาคตเนี่ยควรจะทำให้เขาเนี่ยอยู่ได้อย่างสมดุลเราจะได้เห็นสัตว์ป่าได้หลายชนิดแล้วก็โดยที่สัตว์ป่าเขามีความสุขนะครับ
เนื่องในวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนคนดูบ้างครับ
ต้องฝากว่าสัตว์ป่าทุกชนิดนะครับก็รักชีวิตเหมือนกับมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องคิดอยู่เสมอในใจว่าเมื่อเราอยากเข้าไปเที่ยวในป่านะครับก็ควรจะเข้าไปเที่ยวแบบที่ว่าไม่รบกวนหรือว่าไม่ไปรังแกสัตว์ป่าคือเข้าไปดูแลแล้วก็เราก็สามารถที่อยู่กับสัตว์ป่ากับธรรมชาติได้ตลอดไปนะครับ
ปัจจุบันปัญหาทางระบบนิเวศทวีความรุนแรงมากขึ้น เนื่องมาจากฝีมือมนุษย์เป็นตัวการสำคัญ และสัตว์หลากหลายชนิดพันธุ์ครับ เข้าสู่ขั้นวิกฤตใกล้สูญพันธุ์ ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่เราจะหันมาใส่ใจและร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่ากันครับ คุณสามารถกลับมาพบกับรายการของเราได้ในวันจันทร์นะครับ และอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากมีคำถามหรือข้อเสนอแนะประเด็นอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับ กลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ